ไอร์แลนด์เนี่ยคือ Silicon Valley of Europe Google Facebook Tesla โอกาสในการทำงานนี่คือสูงมากอยู่แล้ว ต่อสูงสุดได้ 2 ปี คือเรามีสิทธิ์อยู่ต่อแน่ๆ 1 ปี สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูง การเรียนการสอนก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ใครเรียนจบที่ไอร์แลนด์เนี่ยได้เงินเดือนสูงสุดกว่าที่อังกฤษไอร์แลนด์นะคะ ติดอันดับที่เป็น friendly ที่สุด เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไปฝรั่งเศสเรียน business ก็ได้เหรอ ความร่วมมือกับพวกแบรนด์ใหญ่ๆ พวกแบรนด์เนมทั้งหลาย เรียนแฟชั่น มีทำเวิร์กช็อปแคทวอล์กอะไรเป็นจริงเป็นจังอย่างนี้เลยน้องๆที่มาเรียนกับเราอะค่ะ เราก็จะสอนภาษาฝรั่งเศสด้วย
ก็เดี๋ยวเราลองดูเป็นประเทศอื่นบ้างนะคะว่าเอ๊ะแตกต่างกันยังไงนะคะก็อีกประเทศที่อยากแนะนำนะคะก็คือจะเป็นประเทศไอร์แลนด์นะคะไอร์แลนด์น่าจะเหมือนกับอังกฤษเมื่อก่อนหรือเปล่าคะค่าใช้จ่ายค่าครองชีพอะไรอย่างงี้ก็คืออาจจะแบบย่อมเยากว่าทางอังกฤษนิดนึงถ้าน้องหลายคนที่แบบเอ้ยสนใจเอ้ยลองดูประเทศใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากให้พี่แนนแนะนำนะคะว่ามหาวิทยาลัยที่น่าสนใจเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่การทำงานพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้ค่ะก็ไอร์แลนด์ก็เป็นอีกประเทศใหม่นะคะที่ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นที่นิยมสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะเพราะว่า
อืม
ไอร์แลนด์เนี่ยอยู่ทางซ้ายนะคะของประเทศอังกฤษเนาะทางฝั่งซ้ายนะคะตอนกลางแล้วก็ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าประเทศเนี้ยเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่า powerful มากเลยนะคะก็คือ
อืมอืม
เกาะเล็กๆนะคะแต่ว่าเดินทางเนี่ยไม่ยากเลยนะคะจากข้างเดินจากตอนเหนือลงไปทางใต้ของเขาเนี่ยนะคะพี่ตุ่มใช้เวลาแค่ประมาณ4ชั่วโมงครึ่งนะคะขับรถไปค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฝั่งซ้ายขับมาขวาสุดแต่ตะวันตกมาแบบตะวันออกสุดอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็คือใช้เวลาแค่4ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะคะค่ะ
อื ม
ก็ไม่ใหญ่เลยค่ะเกาะเล็กๆแต่ว่าติดอันดับโลกในเรื่องของ GDP นะคะที่เป็นค่าครองชีพต่อหัวต่อคนนะคะอยู่ในท็อป 5 ของโลกเลยนะคะต้องบอกว่าสูงกว่าประเทศอังกฤษ1เท่านะคะ
อืม ค่ะใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้ค่ะเออเออ
GDP ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นประเทศที่น้องๆ
เศรษฐกิจดีเลยนะคะใช่ไหมคะ
เศรษฐกิจดีใช่ค่ะแล้วก็
เออ
มีประชากรเฉลี่ยนะคะในของไอร์แลนด์นะคะอายุเฉลี่ยอยู่ที่25ปี ค่ะคือเป็นประเทศที่แบบขับเคลื่อนเศรษฐกิจแน่นอนว่าดีมากอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อค่ะ อ่า
young generation สูงเลยนะคะเขาจะไม่เป็น
ค่ะอ๋อ
สังคมสูงวัยเหมือนของไทยที่เราเริ่มไปถึงตอนนั้นแล้วเขาจะเป็นแบบวัยรุ่นนะคะอายุประมาณเฉลี่ยกันประมาณ25อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
เออ <laughs> ค่ะ อือฮะ แสดงว่ามีแบบคนวัยทำงานเนี่ยคือเยอะเลยเป็นประชากร
ไปทำงานเยอะเลยแล้วก็นักเรียนต่างชาติก็ตอนนี้เริ่มเข้าไปแล้วค่ะเพราะว่าโอกาสในเรื่องของการอยู่ต่อหลังเรียนจบเนี่ยก็สูงมากนะคะ
สูงสุดใช่ไหมคะ อืม อืมค่ะ
ก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าถ้าในยุโรปเนี่ยก็คือไอร์แลนด์เนี่ยคือ Silicon Valley of Europe มีฝั่งของพวก
อืม
Tech Company อะค่ะอย่าง Google Facebook Tesla พวกแบบ Salesforce อะไรที่เป็นระบบ CRM อะไรทุกอย่างคืออยู่ที่นั่นหมดเลยนะคะที่เป็นในยุโรปเนี่ยก็จะอยู่ที่ดับลินนะคะอยู่ในใจกลางเมืองดับลินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่ไปเรียนต่อที่เนี่ยค่ะแล้วก็
อืม
ในโอกาสในการทำงานนี่คือสูงมากอยู่แล้ว สามารถอยู่ต่อสูงสุดได้ 2 ปี เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องขอ
อืม
approve เพิ่มเติม ก็คือหลังจากเรียนจบอะค่ะ เราสามารถไปแจ้งเขาได้เลยว่าเราจะอยู่ต่อ คือเรามีสิทธิ์อยู่ต่อแน่ๆ1 ปี อันนี้ให้ฟรีไปเลย ถ้าเราจะอยู่ต่อก็ได้ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอาจจะต้องไป
ไม่ได้มีค่ะ
verify ที่เหมือนตมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะอยู่ต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะอยู่ต่อปีที่ 2 อีกก็ได้ อาจจะต้องจบปโทนะคะ อันนี้ของหลักๆก็คือถ้าสูงสุด 2 ปีก็จะมีเรื่องของปโทมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องๆที่จบปตรีก็ได้แน่ๆเลย
อืม
1 ปีนะคะ ไม่ต้องขอไม่ต้องเสียเงินอะไรๆ
ค่ะ อ่า
ค่ะ แล้วก็สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้เหมือนที่อังกฤษนะคะ แต่ว่าสูงกว่าค่ะ อันนี้คือถ้าช่วงเปิดเทอมอะค่ะ ก็ทำได้สูงสุด 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงที่เป็นปิดเทอมนะคะ หรือว่าช่วงที่เป็นวันหยุด holiday ค่ะ อันนี้ก็สามารถทำได้สูงสุด 40 ชั่วโมง ได้เลย
อืมค่ะดีเลยเยี่ยมเลยก็คือช่วง high season เนาะเขาก็ให้เราทำ
ค่ะ ใช่ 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 high season อย่างเงี้ยนะคะ
ให้เราทำ full time ได้ใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ในยุโรปเนี่ยเขาจะมี rate ที่เป็นแบบแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าทำก็จะคือจะได้ค่าแรงเท่าไหร่ต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้มันจะตกอยู่ที่ประมาณ12ยูโรนะคะ12.70นะคะ12ยูโร70เซนต์ตีตรงกลมๆไปเลยว่าชั่วโมงละ13ยูโรก็ได้นะคะอันนี้เราก็จะสามารถคำนวณได้ว่าถ้าเราทำไปเท่าไหร่เราจะได้เท่าไหร่แน่นอนนะคะก็ โอ้โหครอบคลุมไปบางทีอาจจะไป
อืม
support ในเรื่องของค่าหอพักเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาทำได้ค่อนข้างสูงเลยนะคะ40 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะเยี่ยมเลยพี่แนนมีแนะนำมหาวิทยาลัยไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ของ on campus นะคะก็มี partner หลักๆโอ้ตอนนี้มี 13 มหาวิทยาลัย partner เลยนะคะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในดับลินนะคะก็ขอพูดชื่อหลักๆที่น้องๆอาจจะรู้จักแล้วกันนะคะอย่างของDCU
โอ้ ค่ะ
นะคะ
อืม
เป็น Dublin College นะคะก็เราก็จะมี NCI นะคะ National College of Ireland อย่างเงี้ยนะคะอันนี้มีหลักสูตรแบบ3ปีจบ4ปีจบอย่างเงี้ยนะคะขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยค่ะแต่ต้องบอกว่าระบบของที่ไอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นระบบเรียน4ปีเหมือนของในไทยนะคะแต่ว่า3ปีก็มีนะคะแล้วก็อย่าง
อืม
NCI นี่ก็มีเรียน3ปีนะคะมี Independent College อย่างเงี้ยนะคะHome Institute นะคะที่เหมือนกับของที่ออสเตรเลียค่ะมีที่ดับลินด้วยนะคะแล้วก็มี
อืม
ฝั่งของที่เรียนหมอนะคะอย่าง RCSI ที่เราพูดถึงตอนที่ของอังกฤษนะคะอันนี้ก็
ค่ะ
Royal College of Surgeon Ireland นะคะ
อ่า
อันนี้เรียนพวก MBBS เรียนหมอสายแบบสายวิทย์สายการแพทย์นะคะก็มีนะคะหรือว่าถ้าเป็น
ค่ะ
U ที่เป็น World Ranking ก็มีนะคะแต่ว่าเขาก็จะกระจายอยู่ในไอร์แลนด์นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ดับลินอย่างเช่นUniversity
อืม
of Limerick ก็จะอยู่ที่เมือง Limerick นะคะก็จะอยู่ทางของฝั่งซ้ายนะคะตะวันตกของไอร์แลนด์เนี่ยค่ะ
อืม
UCC นะคะอันนี้ก็อยู่ใน World Ranking ในประมาณ top 300 ของโลกนะคะ ก็University College Cork อย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็มีนักเรียนเรียนเยอะนะคะ ก็เมืองคอร์กนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะคะอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ไม่ต่างจากดับลินนะคะ แล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็คือไปเรียนอยู่ที่เมืองนี้เยอะนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่ก็เยอะนะคะ แล้วก็
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองจากดับลินเลยป่ะคะของคอร์
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเมืองนี้นะคะมีฝั่งของที่เป็น
ค่ะ อืม
traditional university ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย TU อะนะคะที่เป็น technological university อันนี้ก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแบบเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะแล้วก็ ranking ค่อนข้างดีนะคะในตัวของไอร์แลนด์เองอย่างของSouth
อืม
East Technological University หรือ SITU Munster Technological University หรือว่า MTU อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกว่ามหาลัยก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะในไอร์แลนด์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นในฝั่งของ STEM นะคะของไอร์แลนด์ค่ะ
อืม
Science Technology Engineering แล้วก็ Math ที่ไอร์แลนด์เขาจะเน้นนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่การศึกษาเนี่ยจะเน้นของฝั่ง Research นอกจาก STEM แล้วก็จะมีพวก Green Economy นะคะแล้วก็อย่างของพวก
อืม
Biopharma คือไอร์แลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ประเทศที่ส่งออกยาเยอะที่สุดในโลกนะคะ
อืมค่ะค่ะ
อย่างพวกวัคซีนไฟเซอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ส่งออกจากที่ไอร์แลนด์
ค่ะ ที่ไอร์แลนด์อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
คือสาขาที่น้องๆไปเรียนเนี่ยคือ ครอบคลุมทุกสาขาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอย่างเราพูดถึง bio อย่างเงี้ยนะคะ bio engineering computing นะคะ life science medicine business ก็ได้หมดเลยเป็นประเทศที่กำลังมีนักเรียนสนใจเยอะนะคะเพราะว่าโอกาสในเรื่องของการเรียนการฝึกงานก็ค่อนข้างดีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเรียนเนี่ยก็ไม่แพงเลยค่ะค่าเรียนเป็นเงินยูโรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงค่ะก็คืออยู่ที่เมืองที่อยู่แต่ว่าอย่างดับลินนี่ก็ไม่ได้แพง
อืม อย่างตัวอย่างค่าเรียนลองยกตัวอย่างปอตรีให้นิดนึงได้ไหมคะว่าต่อปีประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ของทาง OnCampus เองมีทุน ให้
ค่ะ
น้องๆเท่าไหร่ค่ะ
ได้เลยค่ะก็อย่างโดยเฉลี่ยปกติอะค่ะปอตรีถ้าของon campus อะค่ะค่าเรียนเราของปีเนี้ยจะอยู่ที่16,330ยูโรนะคะแต่ว่าเราก็มีทุนให้สูงสุด5,000ยูโร
อืม อ
ก็เหลือืแค่หมื่นต้นๆเหมือนเดิม
มอืม ค่ะ
นะคะของเราไม่หลุดจาก 12,000มาแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะประมาณ12,000ยูโรนะคะถ้าหักทุนแล้วค่ะทีนี้ถ้าน้องๆ
ค่ะโอ้เยี่ยมเลย ค่ะ
progress เรียนต่อเข้าปีถัดไปของมหาลัยนะคะจะเป็นปีหนึ่งนะคะถ้าเข้าปตรีกับเรา ก็จะเป็นปีหนึ่ง ถ้าอยู่ ranking หน่อยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ13,000ยูโร
อื
ค่ะ อย่างของลิเมอริกหรือว่าคอร์กอย่างเงี้ยนะคะ
มอืม
DCU ที่เป็น U top เนี่ยค่ะ ก็ประมาณ13,000ไม่เกินนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น U ที่แบบทั่วๆไปก็จะอยู่ค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ10,000นะคะ10,000ยูโรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่ได้สูงเลยใช่ค่ะค่าเรียน
อ่าฮะ อ่าไม่ถึงเลยค่ะ
ค่ะไม่ถึง400,000ค่ะ
ค่ะเพราะว่ายูโรก็ถูกกว่าปอนด์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ยังหางานทำพาร์ทไทม์ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะค่าเรียนก็จะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะเอาตีง่ายๆว่าไม่เกิน15,000
ค่ะ อ่า
5,000 ยูโรแน่นอนต่อปี
อ่า ตอนนี้แต่ละมหาวิทยาลัยนี้เริ่มมีนักเรียนไทยสนใจไปบ้างไหมคะมีอันไหนบ้างที่แบบน้องๆ
ก็นักเรียนไทยก็เริ่ม
เริ่มมี
เริ่มเข้าเริ่มสนใจค่ะก็มีที่กำลังจะไปเรียนนะคะปีนี้ค่ะแล้วก็มีที่ถามเข้ามาค่ะเพราะว่าก็
อ่า อืม
ด้วยเรื่องของค่าครองชีพที่ถูกกว่านะคะแล้วก็เรื่องของค่าเงินที่ถูกกว่าค่าเรียนที่ถูกกว่าแล้วก็โอกาสในการทำงานในการเรียนต่อก็ค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าเขาอยากจะได้คือทำโมเดลเหมือนแคนาดาเมื่อก่อนเลยค่ะ คือต้องการนักเรียนต่างชาติเพื่อไปเรียนที่นู่น
อืม
คือนักเรียนไทยด้วยความที่เป็นประเทศใหม่อาจจะยังไม่มีนักเรียนไทยเยอะนะคะ แต่ว่าก็นักเรียนน้องๆก็เริ่มสนใจเข้ามาดูไอร์แลนด์ค่ะ
อืม
เพราะว่าการเรียนการสอนก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีภาษาไอริชของเขา
อ่าใช่อันนี้
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เอาใส่ไปในหลักสูตรนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสอนแบบใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า แล้วก็ผู้คนในเมืองก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
เขาก็พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะก็คือถ้าเกิดจะใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียว100%อะไรเงี้ยน้องก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ไอร์แลนด์ได้สบายมากค่ะ
ค่ะเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ100%ค่ะแต่ว่าคน local ก็อาจจะมีพูดไอริชบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราคือในการเรียนการสอนเราก็จะไม่มีตรงนั้นนะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเทศหนึ่งที่ไม่ไกลจากอังกฤษนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างก็ถ้าเทียบกับอังกฤษตอนนี้ก็ในเรื่องของโอกาสเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างดีถ้าใครเรียนจบที่ไอร์แลนด์เนี่ยได้เงินเดือนสูงสุดกว่าที่อังกฤษนะคะอยู่ที่20%เพราะว่า
อืม อ่า ได้เลยค่ะ อืม
GDP สูงกว่ากัน
อืมค่ะโอ้เยี่ยมเลยนะ
ค่ะอย่างของ ที่อังกฤษเนี่ย GDP เขาประมาณ65,000ดอลลาร์เขาก็ใช้เป็นดอลลาร์นะคะต่อหัวต่อคนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าอ่าฮะ
แต่ว่าที่ไอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ106,000ดอลลาร์ต่อหัวต่อคนดังนั้นถ้าน้อง้ๆสามารถอยู่ต่อทำงานได้ที่ไอร์แลนด์คือได้เงินเดือนสูงกว่าคนที่จบอังกฤษแน่นอนประมาณ20%เลย
โอ <laughs> ค่ะ โอ
นะคะ
้
เงินเดือนสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ40,000กว่าค่ะต่อปีนะคะค่ะ 46,000 เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ค่ะอ่า แล้วก็เหมือนกับรู้มาว่าคือผู้คนอะไรอย่างนี้ก็จะแบบค่อนข้าง relax กว่า
โอ้ใช่
ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ น่ารักค่ะของคนไอร์แลนด์นะคะเขาถือว่าติดอันดับที่เป็น
อืม
friendly ที่สุดนะคะจะอยู่เนี่ยค่ะอันดับหนึ่งอันดับสองไม่หลุดจากสามแน่นอนคือจะคนเขาก็จะน่ารักเอาเด็กๆบอกว่าเหมือนคนไทยเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเลยได้คือแบบช่วยเหลือคนไทยยิ้มแย้มใช่ใช่ค่ะ
อืม อืม อืมค่ะทักทายยิ้มแย้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ
มีแบบขึ้นรถไฟก็เห็นว่าเอากระเป๋าใหญ่ใช่ไหมก็มาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นมิตรค่ะแล้วก็อาจจะเหมาะกับเนี่ยค่ะนักเรียนแบบเด็กเด็กเล็กๆไปเรียน
อ่า
foundation กับเราอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจบม
อ่า
.5 ม .6 ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเหมาะกับน้องๆอะค่ะเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอยู่แล้วแล้วก็ friendly เป็นมิตรที่สุดในโลกด้วยก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่เด็กๆก็สนใจน้องๆไปเรียนไปเรียนกันมากขึ้น
อ่า ค่ะ อันนี้ก็สุดท้ายนะคะก็ขอแถมอีกหนึ่งประเทศนะคะก็คือสำหรับการพูดคุยในวันนี้นะคะก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศสนะคะก็อยากให้พี่แนนแนะนำนะคะว่าเอ้ยถ้าจะไปฝรั่งเศสน้องๆจำเป็นต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้เก่งขนาดไหนนะคะแล้วก็ตัวสาขาวิชา ที่มีเปิดสอนของ OnCampus นะคะ ที่จะต่อเป็นปริญญาตรีเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ก็ทีนี้เราข้ามมาฝั่งฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสเนี่ยเราก็มี
อืม
partner ค่อนข้างเยอะนะคะที่เป็นมหาลัยที่น้องๆสามารถเรียนต่อไปได้หลังจากจบหลักสูตรของ On Campus นะคะของที่ฝรั่งเศสเราจะมี3หลักสูตรด้วยกันนะคะก็คือมีหลักสูตร Foundation ค่ะแล้วก็ International Year One นะคะที่ก็เทียบเท่าปี 1 ของที่ฝรั่งเศสก็เป็นแบบ4ปีจบ3ปีจบอย่างนี้นะคะแล้วก็มีหลักสูตร Pre-Master ค่ะซึ่งตอนนี้เราจะมี2หลักสูตรด้วยกันที่เปิดสอนนะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เป็นเข้า pathway นะคะก็จะมีในฝั่งของที่เป็น Business นะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนบริหารนะคะต้องบอกว่าในยุโรปเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของการเรียน Business นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
อืม
Art and Design นะคะอันนี้เรื่องของฝั่งแฟชั่นเนี่ยเราอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ
อ่าใช่ใช่ใช่
Business อาจจะแบบเซอร์ไพรส์ไปฝรั่งเศสเรียน Business ก็ได้เหรออย่างเงี้ยนะคะคือต้องบอกว่าติดอันดับโลกนะคะแล้วก็อย่างของ partner ของเราก็คือที่ Kedge Business School นะคะอันเนี้ยอยู่อันดับ 7 เลยนะคะในฝรั่งเศสค่ะในด้านของการเรียน Business นะคะแล้วก็มหาวิทยาลัย Kedge เนี่ยค่ะมีตัวที่เป็นสถาบันรับรองนะคะตัว award ที่รับรองเราจะเรียกชื่อว่า Triple Crown Award นะคะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในฝรั่งเศสนะคะอันนี้คือเป็นแบบสถาบันที่องค์กรที่รับรองเนี่ยอันดับโลกเลยนะคะของทุกประเทศเลยนะคะซึ่งจะมีมหาวิทยาลัยในโลกนี้แค่
อืม
1% เองค่ะที่จะได้ award ตัวนี้นะคะแล้วก็โรงเรียน Kedge Business School ของเราเนี่ยก็ได้ตัว award ตัวนี้มาด้วยนะคะก็จะเป็นตัวที่รับรองในเรื่องของหลักสูตร Business นะคะก็เป็นองค์กรที่รับรองจากประเทศอเมริกานะคะคือ AMBA EQUIS นะคะก็จะเป็นของการรับรอง
ของยุโรปนะคะ
การบริหารของยุโรปใช่ค่ะแล้วก็มี
อืม
AECSB นะคะที่เป็นของทางฝั่งของอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีจาก3สถาบัน3องค์กรเลยที่รับรองตัวนี้นะคะในโลกนี้มีมหาลัยรวมทั้งสิ้นน่าจะเป็นหมื่นนะคะแต่ว่ามีแค่ 1% ก็คือหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะที่ได้ตัว
อืม
award ตัวนี้นะคะซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็มหาลัยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็เขาจะมี
ค่ะ
ranking ด้วยนะคะพี่ตุ่มก็คืออย่างของฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเรียกว่า Grand École นะคะถ้าเทียบของที่เป็นอังกฤษก็อย่างเช่น Russell Group อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ของUS
อืม
ก็เป็น Ivy League เนี่ยค่ะตัว Kedge Business School ของเราเนี่ยอยู่ใน
อืม
Grand École ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะค่อนข้างดีค่ะก็คือว่าถ้าใครได้เรียนในหลักสูตรที่เป็นของGrand École นะคะเวลาฝึกงานเนี่ยได้เงินเดือนด้วยนะคะเฉพาะกลุ่มมหาวิทยาลัยนี้เท่านั้นค่ะซึ่งมหาลัย
อืม
partner ของ On Campus นะคะก็จะมีประมาณของเราเนี่ยมี2มหาวิทยาลัยที่มีตัวนี้นะคะ ก็จะมีประมาณ4ที่นะคะที่เป็นฝั่งของbusiness นะคะของ Kedge Business School Paris School of Business แล้วก็จะมี IESA นะคะแล้วก็ ESGCI ซึ่งจะอยู่ในฝรั่งเศสค่ะอันนี้เป็น business นะคะ ก็จะมีในมหาวิทยาลัย partner ที่เป็นฝั่งของ Art and Design อยากใครอยากจะเรียน พวก fashion design graphic design fine art luxury brand management อย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากึ่งๆที่เป็น50%เนี่ยจะเป็น business แล้วก็อีก 50%จะเป็นฝั่งของ Art and Design ก็มีนะคะก็ partner เราหลักๆ อย่างเช่น Marangoni นะคะ Istituto Marangoni นะคะซึ่งเขาจะมี campus หลากหลายสาขานะคะก็จะมีที่ปารีสด้วยแล้วก็ในอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องๆก็สามารถไปเรียนที่ประเทศอื่นได้ด้วยนะคะมีที่ดูไบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลอนดอนก็ progress ไปเรียนที่นั่นได้นะคะแล้วก็มี
ค่ะหลังจากปีแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือเราสามารถไปตาม
อ๋อ
campus ที่เขามีเปิดสอนอยู่ แต่ว่าวีซ่าเราอาจจะต้องขออีกทีหนึ่งเพราะว่ามันคนละประเทศกันอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะมี partner ที่อยู่ในอิตาลีเองเลยก็มีนะคะที่เป็น local university ที่นั่นอย่างเช่น NABA นะคะ Domus อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็Strap อย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะเป็นฝั่งของแฟชั่นเนี่ยค่ะที่มีความร่วมมือกับพวกแบรนด์ใหญ่ๆพวกแบรนด์เนมทั้งหลายนะคะ มีเรียนแฟชั่นแล้วก็มีทำเวิร์กช็อปแล้วก็ทำเป็นแบบ แคทวอล์กอะไรเป็นจริงเป็นจังอย่างนี้เลยนะคะก็หลักๆของที่ฝรั่งเศสก็จะมีอยู่2 pathway สาขาด้วยกันนะคะ ค่ะ
อืมอืมค่ะแล้วก็นักเรียนต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมเอ่ย จำเป็นไหม
จริงๆไม่จำเป็นนะคะถ้ามาเรียนกับ
อ๋อ
on campus ก่อนนะคะไม่จำเป็นเพราะว่าหลักสูตรเราจะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าในตัวหลักสูตรของเราอะค่ะจะมีสอนวิชาชื่อว่า
ค่ะ
French for Beginner ให้ด้วยนะคะก็คือด้วยความที่เราจะต้องใช้ชีวิตที่นั่นแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะมีในเรื่องของstay
อืม
back visa ก็คืออยู่ต่อ ที่ฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยมี
อ่าฮะ
เหมือนกับ post study visa ของไอร์แลนด์แล้วก็ที่อังกฤษด้วยเหมือนกันนะคะก็คือสามารถอยู่ต่อได้สูงสุด2ปีเป็นฟรีวีซ่าให้ค่ะแต่ว่าเขาจะมีให้2
อ่าฮะ ค่ะ อ่า
option ด้วยกันหนึ่งก็คือต้องพูดภาษาฝรั่งเศสคล่องอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแบบต้องอยู่แบบประมาณ3อยู่ที่นั่น3-4ปีขึ้นไปคือเด็กที่เรียนในหลักสูตรของเราจนจบดีกรีอย่างปริญญาตรีอย่างเงี้ยอันเนี้ยพูดได้แน่นอนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครได้หรือว่ามีเงินเดือนตามที่เขากำหนดก็คืออยู่ที่ประมาณปีละ
อืม
56,000 ยูโรขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่าคนที่สามารถได้เงินเดือนขนาดนี้ต่อปีก็คือต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้แน่นอนอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะมันก็ลิงก์กัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
น้องๆที่มาเรียนกับเราอะค่ะเราก็จะสอนตัวภาษาฝรั่งเศสด้วยเพราะว่า
คือในระหว่างที่เรียนตัววุฒิตั้งแต่ Foundation จนถึงปริญญาเนี่ยคือเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่าก็แนะนำว่าน้องก็คือจะต้องเรียนพาร์ทไทม์เรียนเพิ่มในเรื่องของภาษาถูกไหมคะ
ค่ะ ในหลักสูตรเนี่ยเราบังคับเรียนอยู่แล้วนะคะถ้าเรียนในหลักสูตร Foundation หรือว่า
อ๋อบังคับเรียนอยู่แล้วมีเครดิตเลยใช่ไหมคะ
International Year One ใช่ค่ะหรือว่า Pre-Master สามหลักสูตรเราเนี่ยนะคะวันนี้นะเราก็จะบังคับเพราะว่าอย่างถ้าเขาจบไปเนี่ยเขาจะต้องสอบผ่านเลเวลเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะอย่างปกติก็คือเป็นแบบน้องๆน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ
อืม อ๋อ
Elementary หรือ Intermediate ประมาณเนี้ยค่ะเพื่อให้สื่อสารได้เพราะว่า
ค่ะ
campus ของเราจะมี หลักๆเลยก็คืออยู่ในปารีสนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามี
ค่ะ
campus ที่สอน business เท่านั้นนะคะก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะอย่างของไอเฟลอะไรพวกนี้นะคะใช้รถไฟนั่งรถไฟไปเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งของArt
อืม อืม
and Design ก็จะมีอีก campus หนึ่งซึ่งอยู่ในเมืองมากกว่าอีกนะคะก็ห่างจากไอเฟลประมาณ20นาทีอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็จะมีบางสาขาที่น้องๆเรียนอย่างเช่น confectionery arts พวกเรียนทำขนมเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ทำช็อกโกแลตทำไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยเขาจะอยู่เมืองทางอย่างเมืองทางใต้นะคะอย่างบอกโดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่ในปารีสอะค่ะอันเนี้ยอาจจะต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสมากขึ้นผู้คนเขาอาจจะพูดอังกฤษแค่50%อีก50%เป็นฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นพื้นฐานที่น้องๆควรจะต้องพูดภาษาเขาได้
อ๋อ อืม อ่า ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วนะคะ
คือก็แนะนำว่าก็ควรจะเป็นคนที่แบบเหมือนสนใจที่จะเรียนภาษาเพิ่มด้วยอะไรอย่างนี้เพื่อให้มันแบบเออการใช้ชีวิต
ใช่ค่ะเป็นน้องๆที่เปิดใจเนาะค่ะค่ะเป็นแบบอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ การใช้ชีวิตก็จะได้แบบง่ายขึ้น
ภาษาฝรั่งเศสก็เป็นภาษาสากลของโลกอยู่แล้วนะคะเป็นภาษาที่สองเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสที่เป็นภาษาทางการนะคะอย่างโอลิมปิกอะไรเงี้ยเขาก็พูดใช้ภาษาฝรั่งเศสกันค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ อ่า
ประเทศในยุโรปก็ส่วนใหญ่อย่างสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรเงี้ยก็พูด ภาษาฝรั่งเศสนะคะหลายๆประเทศในยุโรปก็พูดภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะก็ได้เปรียบนะคะค่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะก็คือแบบให้ข้อมูลได้แบบละเอียดมากๆแนะนำแบบเรื่องของแบบหลักสูตรแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะการใช้ชีวิตนะคะก็ถ้าเกิดว่าน้องๆและผู้ปกครองสนใจสมัครเรียนนะคะหรือว่าจะถามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทักหาพี่ๆ Dream Abroad ได้เลยนะคะก็เราก็สมัครเรียนแล้วก็ทำเรื่องต่างๆให้นะคะจนครบนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้